สวัสดีค่ะทุกคน สรรหามาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ เราก็ยังคงอยู่ที่ประเทศอินเดียนะคะ วันนี้จะนำชมวิหารทองหริมันทิรสาหิบ ซึ่งเป็นหนึ่งในสุดยอดสถานที่ทางจิตวิญญาณของอินเดียนะคะ เป็นศาลเจ้าอันศักดิ์สิทธิ์ในศาสนาซิกข์ที่ยังมีอยู่ด้วยความศรัทธาทางศาสนาที่แรงกล้า จัดเป็นศาสนสถานในศาสนาซิกข์ที่สวยงามที่สุด หลังจากมีการถูกรื้อถอน สถานที่แห่งนี้ก็ได้ถูกสร้างใหม่ ในยุคมหาราชารานจิตสิงห์ ในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ค่ะ ที่นี่สร้างด้วยหินอ่อนและทองคำล้วนๆนะคะ เป็นศาลเจ้าที่มีความโชติช่วงเป็นประกาย สร้างขึ้นในกลางสระน้ำ ตั้งอยู่ใจกลางเมืองอมฤตสระ รัฐปัญจาบ ทางเหนือของอินเดียค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นพี่เป็นน้อง และความเท่าเทียม เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวซิกข์นะคะ ที่นี่มีประตูเข้าออกสี่ทาง มีพิพิธภัณฑ์ซิกข์อยู่ทางด้านในทางเข้าหลักของหอนาฬิกาด้วย หากมาดูตอนกลางคืน จะเห็นแสงไฟส่องมาที่ตัววิหารทองงดงามมากค่ะ เช่นกันนะคะ ขอขอบคุณเว็บหญิงปุ๊ก ดอท คอม สแลช บล็อกส์ สแลช เวิลด์ สแลช ฟิฟทีน เบสต์ ออฟ อินเดีย พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ